อะไรผักเยอะมากตรงเนี้ยโอ้ยร้านขนมจีนแต่ว่าผัก What is this อ่ะ ร้อนๆอยู่เลยร้อนๆเอาแซ่บที่สุด ว่าแต่ของพี่ใหญ่มากเลยนะคะ ของอร่อยของอร่อ
<laughs> อันนี้กินได้ไหมครับ
ย คือนี่แหละทุกคนถ้าหิวอ่ะอะไรก็อยากกินอยากกินอยากกินหมดเลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โชคดีค่ะว้ายเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ว้า
I what happened คะฝนตกหรือเปล่าเนี่ยโอ้ลมแรงมาก วันนี้เรามาที่ตลาดนัดเลียบด่วนแดนเนรมิตนะคะ
ที่กรุงเทพใช่ไหม
ที่กรุงเทพเลยกรุงเทพเลย แต่ว่าที่นี่เหมือนว่าในโซเชียลใช่ปะบอกกันว่าตลาดที่กลับมาใหม่อีกครั้ง เพราะว่าอืม
เรามาค่อย
ใช่
ใช่ไหม
สองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้ว
อืม คือที่เหมือนกันแต่ว่าชื่อไม่เหมือนกันนะ บรรยากาศนี้เลยใช่ใช่ใช่จำได้จำได้
ไปที่นี้
จิมินอยากนั่งค่ะ
จริงเหรอ
อยากเล่น <laughs> ผู้ติดตามเราก็บอกว่ามินซรีตลาดนี้เปิดใหม่แล้วนะต้องไปดู เพราะว่าเขาบอกว่ามีอาหารก็เยอะมาก แล้วราคาก็ดีด้วยไง จิมินอยากกินอันนี้ คือช่วงนี้จิมินติดแซลมอนมากนะทุกคน แล้ววันนี้ก็ตั้งใจว่าถ้ามาตลาดจะกินยำแซลมอนหรือว่ายำกุ้งยำกุ้งนี่แหละ มีหอยเชลล์ด้วย ยี่สิบห้า บาท อันนี้แซลมอน แปดสิบ บาท แล้วก็กุ้งดอง ปูดองด้วยเลย แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อ่าแมงกะพรุน เอาผสมด้วยได้ไหมคะ รวมกันได้ได้ใช่ไหมคะ อ๋ออ๋อโอเคโอเค เอาเป็นกุ้งกับแซลมอน
시장에서는 새우 아니면 이렇게 쌀몬 먹는 게 편한 것 같아.
อืม อืม 맞아요 ถ้าจะกินที่นี่ก็คือสั่งแบบง่ายๆดีกว่าเนาะ เย้ ร้านต่อไป เอาเนื้อย่างเลยค่ะ อันนี้หนึ่งร้อยบาทเหรอคะ อ๋อ เอาที่นุ่มๆ rib eye อันนี้ใช่ไหมคะ โอเค เอาเป็นอ่ะตัวนี้ก็ได้ค่ะ อืม เอา medium rare ต้องรอนานไหมคะสิบนาที โอเค โอเค
주문 한번 외워주시죠.
ของอร่อย ของอร่อยเย้
<laughs>
ต่อวันนี้ What is this อ่ะ
안 맵게 안 했죠.
อุ้ยอันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทเหรอคะ
오,
โอ้
요,
หนูเอาแบบประมาณเคี้ยวแล้วละลาย <laughs> ได้ไหม โพโพโมสโพโพโมส
요
โพโพโมสโอ้ยอันนี้ก็อร่อยสิเดี๋ยวอันนี้กินก่อนกลับบ้านดีกว่า คือนี่แหละทุกคนถ้าหิวอ่ะอะไรก็อยากกินอยากกินอยากกินหมดเลย อันนี้รู้ไหมน้ำมันเอาออกหมดเลย
น้ำมันเอาหมดเลย
เออ ไม่ให้มีสักหนึ่งอัน ว่าแต่ของพี่ใหญ่มากเลยนะคะ ใช่ไหมพี่ตั้งใจทำเป็นใหญ่ ๆ เลยใช่ปะอ๋อ <laughs> ดีมากจะได้มันเคี้ยวได้สะใจ
ใช่ครับ ข้างนอกมันจะกรอบข้างในมันจะนุ่ม
เออนั่นแหละกรอบนอกนุ่มในเท่าไหร่คะแบบนี้หกสิบ
สี่สิบครับ
สี่สิบบาท
아빠?
ถูก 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 พี่หนูได้ยินว่าที่นี่เปิดประมาณหนึ่งเดือนแล้วใช่ปะ
เออเดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกว่าแล้ว อ๋อ แล้วมีคนต่างชาติหรือว่ามาเที่ยวกันเยอะไหมคะ
ถือว่ามาเยอะอยู่
มาเยอะๆ ดีมากดีมาก เพราะว่าหนูก็เคยมาครั้งนู่นสองปีที่แล้ว แล้วก็มาใหม่ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
여기 대체적으로 가게들이 정돈이 잘 되어 있다.
อ่ะ จิมินชอบอันนั้นแหละสะอาดด้วย
예쁘 게. 어. 어.
จิมินบอกแล้วไง จิมินชอบที่ว่ามีเขามีโต๊ะเก้าอี้ให้กินให้ลูกค้ากิน อ๋อ
맛있네.
อ๋อ มันเทค่ะ มันเท
진짜 맛있어.
โอ้อืมโอ้
그지?
ขอบคุณค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยถือได้ไหมเนี่ยโอ้ยฮันซาช่วยด้วยว้าโอ้ยฮันซาระวังเสื้อนะโอ้โอ้โอเค
바다의 냄새가 난다.
ไม่เหมือนปลาหมึกธรรมดาเหรอ
정말
โหรเหรอฮันซาถือด้วยนะ
맛있 네.
อืมอ๋อ มันมีกลิ่นปลาหมึกอยู่นะคะทุกคน ก็เลยเหมือนกินที่ทะเลจริงด้วยอ่ะ กรุบกรุบข้างใน เหมือนข้างในเป็นสด แต่ว่าข้างนอกไหม้รอบหนึ่งไงก็เลยอร่อย
맨날 먹으면 질리는데
อ่ะ
가끔 먹으면 맛있는 맛이네.
นานๆทีใช่ เป็นหมูกระทะถ้วยอ๋อคือพี่จะย่างให้หมดเลย
어.
อืมเอาเป็นหกสิบบาทหนึ่งค่ะ อันนี้มีกลิ่นอาหารเกาหลีพูลโกกี
ใช่
เออ มีกลิ่นแบบหวานหวานพูลโกกีมากๆเออจริงค่ะ
คนเกาหลีชอบมาก
แล้วทำไมตั้งชื่อว่าโคราชพี่มาจากโคราชเหรอคะใช่ โคราชคือหมูกระทะดัง โอ้โหหกสิบบาทจุกๆมาก ขอบคุณมากค่ะ กุ้ง ว้าว โอ้โห ใหญ่นะ ใหญ่นะ โอ้แล้วก็ที่นี่เขาแกะให้ด้วยไงทุกคน
야,
ร้อนๆอยู่เลยร้อนๆเจ็ดสิบเก้าบาทหมดเลยเหรอคะ อ๋อ ว้าว แกะให้หมดแล้วกินได้เลย <laughs> ปกติแล้วจะเป็นฮันซาเป็นคนที่แกะกุ้งให้ แต่ที่นี่คือเขาแกะให้แล้วเย้
여행객들은 이런 거 먹으면 행복하지.
ใช่สิ
육십 바트면은 괜찮은 가격이다.
คุ้มค่ะ เพราะว่าดูหมูค่ะอ๋อมีแบบข้าวผัดแบบนี้ด้วย
가격 괜찮다.
โน้หกสิบบาทอะ
สวัสดีครับ
คะอ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอ้าขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ร้านข้าวผัดไข่ข้นนะคะ
สวัสดีครับ
ว้าวอะไรเนี่ย volcano เหรอโอ้
สวัสดีจ้า
เป็นมาล่าเหรอคะ
ใช่ค่ะซอสหม่าล่าตรงนี้นะคะ
โอ้ อ่าแล้วแล้วอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มหวาน
น้ำจิ้มหวานอ๋อคือ
ได้ค่ะ จะมีเผ็ดกลางเผ็ดมากหม่าล่าจ้ะ
ค่ะ งั้นก็เอาลูกชิ้นแดง
จ้ะเอากี่ไม้จ๊ะ
เอาหนึ่งไม้
หนึ่งไม้นะ
ค่ะ อันนี้คือชีสเหรอคะ
เป็นเต้าหู้ปลาค่ะ
เต้าหู้ปลา
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไก่กะเพราลูกชิ้นเนื้อล้วนเนื้อเอ็นโบโลน่าจ้ะจัมโบ้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
สกี้
นี่ค่ะ
จัมโบ้นะคะ
ครับ อันนึงเอาที่เอาแซ่บที่สุด แล้วก็อันนึงคือธรรมดาค่ะ
ได้เลยค่ะ
อืม อันนี้ก็คือเท่าไหร่คะพี่
อันนี้เป็นไม้ละยี่สิบ
ไม้ละยี่สิบอืม
ตัวนี้สิบบาท
อันนี้สิบบาทอู้นี่นะคะซอสมาล่า
ใช่ค่ะหม่าล่าจะอร่อยมากเลย
<laughs> พี่พี่ก็แนะนำเลย โอ้ มีกลิ่นมาล่าออกมาเลยค่ะโอ้
อ่า
สีแซ่บมากนะ ว้าวสิบบาทนะคะทุกคนอันนี้ แล้วก็มาล่าซอสฉ่ำๆเลย อืมแต่ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเลย ของนินผ่านเลย
หม่าล่าเราจะไม่แสบคอค่ะ
โอ้ใช่ค่ะก็เลยชอบเลยค่ะ
ใช่ค่ะวัยรุ่นชอบมากเลย
โอ้เพราะปกติถ้ามาล่ามันจะถึงจมูกเลยใช่ไหมคะพี่ มันจะกลิ่นแรงแต่อันนี้ไม่ใช่เลยมันมีหอมหวานๆด้วยอืม
จ้า
แล้วก็มาล่าด้วยเข้ากันหน้าอืม
태국 소세지 맛있어.
맛있 어
맛있 어.
แล้วยิ่งน้ำจิ้มก็หวานๆอร่อยไง
ทิชชู่ไหมคะ
อ่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ร้อนเหมือนภูเขาไฟแล้ว
อันนี้กินได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
<laughs> โอ้โอ้กินเลยกินเลย
บุฟเฟ่ต์ผัก
아
บุฟเฟ่ผักด้วยเลย
그래. 이렇게 먹어야 맛있어.
맞아 맞아
한국 관광객분들도
อืม
방콕 오시면 여기 시장 오면 좋을 것 같아요.
โอ้
전체적인 분위기가 local local 하면서 가격도 참 괜찮고
อืม
여기 상인들 인상도 되게 좋은 것 같아요.
ใช่
음.
อธิบายดีมากด้วย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
재밌다.
โอ้
여기
เอ๊ะสวัสดีค่ะ ใครเรียกจีวีจีวีด้วยเลย 안녕하세요
สวัสดีครับ ขอถ่ายรูปหน่อย
ค่ะ ได้เลยค่ะ ว้ายหล่อจังเลย
ดูดูด้วยกันทุกคืนก่อนนอนอ่ะ
จริงเหรอคะอ่ะค่ะ
แล้วก็บอกว่าเขากินอีกแล้วเหรอ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
กินทุเรียนอร่อยมากเลย
ชอบมากค่ะทุเรียนใช่
ชอบมากใช่ไหมคะ เช้ามานี่ต้องหาตามซื้อ
ดูทุกคลิปเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
안녕 안녕 เขิน
ดีใจดีใจมาก
เออนี่แหละที่เมื่อกี้ฮันซอบอกว่าที่ตลาดนี้ก็คือเหมือนว่าดีทั้งคนไทยด้วยคนต่างชาติที่มาเที่ยวไทยด้วยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเออมันมี บี ที เอส ก็ใกล้ด้วย เอ็ม อาร์ ที ก็ใกล้ด้วย ไม่ไกลจากพระรามเก้าด้วยนะคะ ทุกคนก็เลยมาง่ายมากเลย
한국 관광객분들이 길을 잃었어.
อ่า
서페 어가 없어지면서
โอ้โหจริง
길을 잃어버렸어.
ไม่ต้องร้องไห้นะคะ มีตลาดใหม่มาแล้วนะ โอ้โห ผักใหญ่มากเลย อะไรผักเยอะมากตรงเนี้ย โอ้ยร้านขนมจีนแต่ว่าผักลองไหม เพราะว่ามันมีผักที่ไม่เหมือนธรรมดามากเลยอะว้าว
이 렇게 시설도 잘 돼 있네.
สุดยอด จริงโอ้โหเยอะมากเธอ โอ้
와, 얘 세 보인 다.
รอโอ้ดูแบบ
마라야? <laughs>
ไม่รู้ว่านี่คืออะไรคะ
กะทิ นี่จะเป็นน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
ไตปลา
ไตปลาแล้วก็ขนมจีน คือปกติแล้วจีมันจะรู้แค่สองอย่างนี้ แล้วก็อันนี้น้ำเงี้ยวอย่างนี้
어.
แต่อันนี้อันนี้แรงเลย
저 거의 고이발인데 왜 이렇게 커? 너무 큰데?
ของฮันซาเปล่า
와, 진짜 크다. 저거 한번 먹어봐야겠다.
ได้ได้ยำแซลมอนกับยำกุ้งนะคะ ทุกคนที่จิมินอยากกินมาก นี่หมูกระทะโคราชค่ะทุกคน ว้าวน้ำจิ้มฉ่ำมาก เนื้อริบอายนะคะ ข้าวแกะกุ้ง ไม่ใช่ข้าวแกะปลานะ ว้าวมีมันกุ้งที่นี่ด้วย กุ้งหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนะคะ ทุกคนเจ็ดสิบเก้าบาทอันเนี้ยขนมจีนของจิมินผสมน้ำกะทิกับอะไรนะ น้ำปลา แล้วก็ของฮันซาค่ะกะทิด้วยกับขา
잘 먹겠습니다.
ค่ะทานให้อร่อยเลยค่ะ อืมลืมผักด้วย
응? <laughs>
<laughs> แบบนี้แหละ เออลืมผักไงใช่
어. 팍, 팍. 아, 야, 진,여.
เออ นั่นแหละ <laughs> เอาอะไรอีกนะ
야, 이거는 어떻게 먹는 거야? <laughs> 야, 어떻게 먹는 거야?
กินกัดกัดกัดแล้วไม่รู้
<laughs> 어, 찡러?그 냥 이렇게 끼 먹는 거야?
เฮ้ยแต่ โอ้ น่าจะเนาะ
한번 먹어봐야지.
อะแอปแอปเปิลเหรออันนี้อะไรอ่ะ
<laughs> 뭐야? 지민이 먹어봐요.
<laughs>
난, 난 이거, 어,
อ่ะโอเค 알겠어
여 여,야, 야, 야.
ได้ ได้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 อันนี้เราเคยกินแล้วเนาะ
아, 이거
อ๋อ
กินได้เหรอ
แต่ผู้ติดตามบอกว่าต้องกินนุ่มๆอ๋อลองไหม
눔눔?
<laughs> จุดตา
อันนี้กินกับนี่นี่นี่이렇게ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องเลย
อ๋อ
อ๋อด้วยกัน
오, 오, ไม่เหมือน
<laughs>
음,
เฮ้ยแต่กรอบนะเสียงกรอบมาก
좋 네. 야, 얘 괜찮네.
<laughs>
심지어 맛있어.
โอ้그래
음, 향이 좋아. 아삭아삭 해갖고 좋네.
อืม
그지?
อ่า
좋아, 좋아, 좋아.
เหมือนพี่หมั่งพี่หมั่งภาษาไทยจิมจำไม่ได้แต่ว่าเหมือนแบบพริกเขียวไทยอ่ะทุกคน
이게 참 그 어떻게 표현할 수 없는 풀맛이야.
อืม
되게 깨끗한 맛.
อันนี้อะดิ
<laughs> 아, 그냥
อันนี้อะดิคืออะไรอ่ะ
이렇게 러?
ไม่รู้
어?
ไม่รู้น่าจะ
아니 카눔찌는 왜 이런 거야?
ไม่
갈 때마다 뭐가
จิมก็อยากรู้เหมือนกันจิมไม่ค่อยเห็นแครอทใหญ่แบบนี้
아니 카눔찌는 어떻게 이렇게 다양하지?
ว้า กระต่ายเหรอ
아, 음,
แครอท
캐럿 사고야. 큰일 났어.
ทำไม
이거 못 먹겠는데? 아니 이것만 있어도 배불러. 사실 너무 많은데?
เพราะว่าผักเยอะไง
확 야.
โอ้
<laughs> 아, 큰일 났어. 얘 봐.
แล้วเนี่ยดิเออว่าอันนี้ไก่เบอร์อะไรเนี่ยอ๋อ
야.
ว้าโอ๊ยจะเข้าจมูกแล้วจะเข้าจมูกแล้วโอเค
아, 근데 이거 얘는 좀 너무 크다.
อ๋อ아까 여기 들어갈 뻔했어 콧구멍.
아, 나 좀 방금 소름 돋았어. 코, 코에 막 이렇게 들어가니까.
아
아, 콜룩. 야, 모 카타가 이렇게 나와주면
와 โอ้
너무 편하 지.
ดีสิ คนเกาหลีชอบแน่โอ้
음, 알로이.
맛있다 진짜อร่อยมากเพราะว่าหมูเขาหมักมาให้แล้วด้วยไงปกติจะย่างกินเองอืมย่างอันนี้จิมินซื้อนานไปก็เลยแข็งนิดนึงถ้ากินร้อนๆน่าจะอร่อยกว่าแน่ๆนี่จิมินชอบแบบเนื้อที่ติดมันแบบนี้แล้วได้กรุบๆเนาะ
음. 와, 근데 솔직히 카눈찜만 먹어도 배가 불러.
จริงค่ะ
야채를 너무 많이 먹었더니 야, 너무 배가 부르네.
อาหารเยอะคุ้มมากโอ้โหเลิศไปปะแบบนี้เลย ว้าว
กุ้งสดๆใช่ไหม
อืมสดมากละลายในปากเลยอืม
와, 와, 이거 심지어 정성 봐.
ดูสิ อืม
정성 리아가
ว้าความรักค่ะความรัก
ความรัก ความรักดี
อืมอืม
와, 곰
เออ
너무 맛있다.
โอ้ย
야, 나 이렇게 먹는 거 처음이네.
อืมอืมอืม
ครั้งแรกอะกินฮันซา
เหมือนกัน
ของขวัญ
ความรัก
จริงๆความรักดีมากค่ะ
โอ้ เต็มหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า
와,
อืม
역시 새우는 태국이야.
อืม
못 따라와. 시장 새우도 이래버리면
เออ
야, 이거는 새우로는 태국 못 이겨.
number one ค่ะ
넘버원. 맛있지,
맛있 지
재 밌지.
เออราคาก็ดีค่ะอืม
좋다.
อืม
좋아, 좋아.
คือเรามาที่นี่สองปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่
อืมแต่จริงว่าเปิดใหม่แล้วคึกคักกว่าเดิมนะคะจริงๆเมื่อกี้ไปซื้อแตงโมปั่นคิดว่าราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
คิดว่าเท่าไหร่
สิบห้า
<laughs> ยี่สิบบาทใกล้ๆจะถูกเนอะจิมิตอนแรกคิดว่าสี่สิบบาทไง
อ่า ถูกถูก
อืมกินปักแซลมอนแบบนี้เลยนะ อืมอืม
ที่นี่จริงๆเมนู
อืม
เยอะใช่ไหม
มาก
ดูสนุกมากๆครับแนะนำทุกคนเลยครับ
อืม อืมอืม
คนต่างชาติคนเกาหลีคนไทยครับ
อืม
สองปีแล้วไม่เหมือน
อ๋อไม่เหมือนไม่เหมือน
ดีมาก
อืมอืม
ตอนนี้ราคาดี여기는 좋은 게คนกินนิดนึงก็ได้
อืมอืมอืม
กินเยอะๆอันนี้
ใช่ก็ได้
ก็ได้ก็หมูกระทะ
อืม
ก็รีสอร์ทมีซีฟู้ด 어 ก็ยำหมูสุกี้
อ๋อซีฟู้ดแบบนี้ก็มีเนาะใช่ อืม อืมก๋วยเตี๋ยวเรือก็มี
되 게 เยอะมากครับ
คือถ้ามาที่นี่ใช่ไหมทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะกินจะมีที่กินไหมเยอะแยะอาหารก็เยอะแยะ
Yes, yes, yes.
<laughs> ทั้งผักทั้งหมูทั้งเนื้อทั้งผลไม้ทั้ง dessert เลย
ก็ ใช่ มาครอบครัว
อ่า
มาฟังกัน
อืม
มาคนเดียว
เออ
ก็ได้ค่ะ
ได้หมดเลยค่ะใช่ค่ะแล้วก็ใกล้ๆกรุงเทพด้วยไง
อิ่มมากค่ะ ดีมากดีมาก
อืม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 
อิ่มแน่เลย
ว้าวจิมมี่ว่าน่าจะอิ่มเพราะว่าขนมจีนนี่แหละจริงๆ
ใช่เพราะว่าผักผักเยอะจริงๆเยอะมากอย่า
โอ้
คนเยอะ
โย โอ้ที่นี่เย็นกว่านะจิมินว่า
โอ้เย็นมากครับ
โอ้โอ้เย็นดี
เพราะว่าลม
ลมลมพัดแรง
ลมพัดแรงเออลมพัดแรง
เออ เออโยนู่นก็คนเยอะมาก นู่นก็เยอะจริง ว้าว ทุกคนมาจากไหนเนี่ยว้าว
지금 나 바이킹 타면 오버히트 할지도 몰라. <laughs> 겁나 많이 먹어갖고.
그러니까
어, 이 분위기 되게 좋지 않아요?
음 너무 좋아요 ดีมากเลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมโล่งไง
그 죠? ใช่
ใช่ไม่มีอะไรบังไงก็เลยดีมากเย็นดี
어, 또 기분 좋게 밥 맛있게 먹고 갑니다.
ใช่ Energy วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวทริปต่อไปนะคะทุกคน
พร้อมแล้วครับ
พร้อมมากเลยค่ะพร้อมลุยเลยเดี๋ยวยังไงช่วงนี้มีอะไรที่แบบใหม่ๆหรือว่าอะไรแปลกๆก็สามารถแนะนำให้จีมินได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะบ๊ายบาย
ครับผม 감사합니다.
<laughs> เย้
ก็ไม่รู้ทำไมมาตลาดที่ไรต้องแวะกินขนมจีน แต่เริ่มไม่แน่ใจว่าร้านที่เข้าไปขายผักหรือขนมจีน น้ำยาเปล่าหรือกะทิตีนไก่ยายบิ๊กแครอทและเจอันใหญ่ดี กินกินไปเริ่มจะคิดว่าที่อิ่มคือผักไม่ใช่ขนมจีน
คุ้มมาก
ไม่รู้ทำไมมาตลาดที่ไรต้องแวะกินขนมจีน แต่เริ่มไม่แน่ใจว่าร้านที่เข้าไปขายผัก